แม่จะดู วัน
โมเน่ใช้ทุกวันทำฉันเอ็นดู จนแม่แม่แห่บอกนางขยันเนาะแถมเอาตัวรอดเก่งอีกต่างหาก เห็นได้จากปากบอกว่ารักลุงขิง แต่พอทำผิดมากับโบยว่าลุงขิงสอนซะงั้น
วิ่ง
ใครสอนเนี่ยกระดิก
ลุงหญิง
ขิงสอนเนาะ
โมเน่ชิเหลี่ยมเยอะมาก ลุงขิงรับจบอีกแล้ว หรือจะเป็นช็อตโมเน่รักบิ๊กพอบิ๊กคลอดโมเน่มานี่ก็น่าเอ็นดูแม่เมมากคำว่าผู้ให้กำเนิดไม่ประเสริฐเท่าผู้ให้สมบัติของแท้
ใครคลอดโมเน่มา
บิ๊ก
ใครหาเงินให้โมเน่ ระหว่างแม่กับบิ๊กแล้วใครมากกว่า
เรียกว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่ตกหลุมรักสาวน้อยช่างพูดคนนี้อีกแล้ว แถมยังเก่งมากทะเยอทะยานเป็นที่หนึ่งพอนอกจากจะเป็นเสาหลักของบ้านแล้ว นางก็อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง ขอตั้ง5หลังแต่ติดที่ตอนนี้ไม่มีเงิน งานนี้เราจึงได้เห็นหนูน้อยนั่งตาละห้อยจะซื้อบ้านแต่ธนาคารไม่อนุมัติก็เป็นอะไรที่ใหม่ๆมาก
อยากอยู่บ้านแต่ไม่มีเงิน
อยากจะมีบ้านแบบไหน
นี่
เอาแบบนี้ใช่ไหม
แบบนี้
จนอดแซวไม่ได้ว่าตั้งแต่มีพี่บ่าวเคียบชีก็อยากแยกบ้าน ไหนกันคนที่บอกว่ารักลุงขิงบ้านก็จะซื้อให้ลุงขิงโมเน่ลืมตรงนี้ไปหรือเปล่า และถ้าใครสงสัยว่าลุงขิงและบิ๊กเป็นอะไรกับสาวน้อยคนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าขิงและบิ๊กเป็นพี่น้องของแม่เมย์นั่นเอง เราจึงได้เห็นน้องพูดถึงสองคนนี้อยู่บ่อยครั้งและค่อนข้างติดเป็นอย่างมาก
เพราะไม่มีตังค์ไปซื้อข้างดอยพี่เมย์ใช้ไปวันๆ
พี่เราไม่ขายของเก่งว่ะ
แต่ถึงโมเน่จะเปลี่ยนไปรักบิ๊กรักลุงขิงบ้าง แต่คนที่เธอรักจนยอมทำทุกอย่างให้ได้ก็คือแม่เมย์หลักฐานคือช็อตนี้ที่โมเน่ไลฟ์ขายของอยู่ เธอบอกว่าคนละออเดอร์หรือยัง มาอุดหนุนแม่เมย์หน่อยหนูต้องเลี้ยงแม่ก็น่าเอ็นดูมาก
หนูได้ด้วยยังหนึ่งไม้หนูน้อยหนูต้องเลี้ยงแม่
ทำเอาทุกคนเห็นพ้องต้องกันไม่ว่าเมย์จะเจอปัญหาอะไรเข้ามา เธอมาได้ยินประโยคนี้จากลูก เชื่อว่าเธอคงใจฟูแน่นอน โมเน่โคตรฉลาด อภิชาตบุตรจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่แม่เมย์เธอดิวกันไว้ตั้งแต่ในท้องว่าเกิดมาช่วยกันทำมาหากินนะลูก ซึ่งโมเน่ก็ทำได้แถม I love my job มากๆเลยล่ะค่ะแต่ถึงชีจะบ่นว่าเหนื่อยไปบ้าง แต่ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินสุดๆ อย่างช็อตนี้แดดจะแรงแค่ไหน ถ้ามีคนจ้างโมเน่มาแล้วเธอก็ไม่หวั่นค่ะ หรือจะเป็นช็อตนี้ที่ชีลองครีมแล้วหก ชีก็รีบซ่อนเพราะเกรงว่าแม่เมย์จะมาเห็น แต่คนดูเขาเห็นไงเน่ พากันบอกว่านี่ใช่ละอ่อนจริงๆเหรอเนี่ยทำไมหัวไวแบบนี้ยิ่งไปกว่านั้นโมเน่ก็ยังรักสวยรักงามเป็นที่หนึ่ง ผมหน้ามานี้ปล่อยยาวไม่ได้นะ ต้องบอกแม่เมย์เล็มออกตลอด จนแม่แม่อดพูดไม่ได้ เน่เกิดมาหน้าม้าของนางไม่เคยใกล้กับคิ้วเลยมั้ง แต่ไม่ว่ายังไงก็น่ารักในสายตาทุกคนอยู่ดี เรียกได้ว่าโดนโมเน่ตกตั้งแต่ครั้งแรกกับคลิปช่วยดู จนถึงตอนนี้ยิ่งหลงรักน้องเข้าไปอีก คนอะไรทำไมน่าเอ็นดูฉลาดขยันไปซะทุกเรื่องต้องบอกเลยว่าแซกกับเมย์คือโชคดีมากจริงๆที่มีเต้าแฝดสองคนเข้ามาเติมเต็ม อย่างโซก็รับรู้ถึงความหล่อละมุนมี character ชัดเจน ใดๆคือรู้เลยว่าโมเน่และโซโตขึ้นมาอนาคตไกล แม่เมย์เตรียมเป็นผู้จัดการส่วนตัวรับจดคิวสองแฝดรัวๆแน่นอนเลยค่ะ